สวัสดีค่ะชาวลัคนาตุลและราศีตุลคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของท่านที่เกิดในลัคนาตุลและราศีตุลวันที่แบ่งตามแบบไทย ช่องเราเน้นที่ลัคนาก่อน ถ้าท่านใดทราบลัคนาดูตามลัคนาได้เลย หรือใครอยากดูตามราศีเพิ่มเติมประกอบกันทั้งสองคลิปก็ได้ ตุลคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวม อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลจะมีพลังงานอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราชาวตุลกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก ได้ไพ่สองดาบ คุณกำลังรอคำตอบอะไรอยู่หรือเปล่าชาวตุลนะคะ กำลังรอคอยแต่ยังไม่รู้หรอกว่าท่านรอคอยอะไรอยู่ตอนนี้ ช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงที่ท่านอยู่กับชีวิตนิ่งๆ เพื่อรอคำตอบของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ สองดาบเจ็ดดาบอ้าวออกมาสองใบ มีเด็กดาบแล้วก็มีหกไม้เท้านะคะ เป็นการรอคอยคำตอบจากใครสักคนหนึ่งหรือจากสถานการณ์สักเรื่องหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ได้หรือเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ใครที่บางคนนะอาจจะรอคำตอบของเรื่องของความรักก็ได้นะคะ คนรักอยู่ไกล อืม หรือว่าเรื่องหน้าที่การงานที่คุณทุ่มเทที่คุณทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วยังไม่ได้รับคำตอบ กรกฎาคมนี้มีภาวะของการแอบติดตามหรือแอบส่องเรื่องเรื่องราวบางอย่าง นะคะ แอบติดตามคนรักหรืออาจจะเกิดความไม่ ไม่เอ่อไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกำลังกำลังสืบอะเออเหมือนกำลังสืบเรื่องราวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อันนี้แง่ของความรักเนอะถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานผู้อ่านมองว่าคุณน่าที่จะลงมือทำงานหรือได้ทำอะไรไปบางส่วนแล้ว แล้วช่วงนี้รอคำตอบว่างานที่คุณทำลงไปมันจะเป็นยังไงควรที่เราเอ่อจะเดินหน้าต่อไปไหมหรือเราจะหยุดแล้วหา ช่องทางใหม่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ รอการตัดสินใจรอคำตอบ รอฟังคำตัดสิน ตอนนี้ยังไม่อยากตัดสินใจ ชาวตุล ผู้อ่านไม่รู้ว่าคุณกำลังรออะไรอ่ะ แต่รู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยบางอย่างอยู่อ่ะ รอคำตอบจากใครคนหนึ่ง รอการสื่อสารจากบุคคลคนหนึ่ง รอคำตอบจากคนที่อยู่ไกลๆ หรือรอการกลับมาของใครคนหนึ่งอยู่อ่ะ ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์คุณกำลังรอคำตอบ ของคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะขอเวลานะ เขาอาจจะขอเวลาในการตัดสินใจว่าจะยังไงกับความสัมพันธ์กับคุณดี แล้วคุณก็รอตรงนั้นน่ะ เรื่องการงานเป็นไงคะชาวตุล The World ราชินีไม้ เก้าถ้วย เออเก้าไม้ เรื่องหน้าที่การงานก็ดูเหมือนจะมั่นคงนะคะ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนคุณ คุณไม่สบายใจหรือคุณ คุณกังวลกับมัน คุณยังไม่ไว้ใจกับอะไรบางอย่างอะผู้อ่านไม่รู้ว่าคุณไม่ไว้ใจใครหรือไม่ไว้ใจอะไร เอ่อ ระวังตัวค่อนข้างมาก แล้วก็มีบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนสำหรับชีวิตของคุณ ทำให้คุณ ทำให้คุณเหมือนกับว่า ฉันจะรอดูไปก่อน ฉันจะไม่ตัดสินใจอะไรในตอนนี้ อืม ท่านใดที่คิดจะลงทุนจะทำธุรกิจเหมือนคุณกลัวบางอย่างอยู่นะคะ เหมือนไม่มั่นใจกับใครบางคนน่ะ กลัวเขาจะหักหลังหรือเปล่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีคนที่ให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณยังไม่ได้ เอ่อ มันดูกล้าๆกลัวๆดูยังไม่ไม่พร้อมที่จะเปิดใจต่อกัน หรือไม่พร้อมที่จะลุยเต็มร้อยอะเหมือนคุณกำลังคิดอ่านวางแผนอะไรบางอย่างอยู่เงียบๆอะนะ เนี่ยค่ะ เกิดความลังเลกับบางอย่าง สองเหรียญสองไม้ เอ่อ สองเหรียญสองดาบอะ ลังเลชั่งน้ำหนักดูก่อน รอเงินด้วยแหละ รอ มันให้ความรู้สึกว่ารอทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์นะนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเทหรือมีการหักหลัง หรือมีการไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ บางอย่างทำให้คุณเหมือนกับว่าตั้งเป็นเกราะป้องกันของคุณเอาไว้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะเอ่อมีการไม่ไม่ลงรอยกันกับเรื่องผลประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโดนคนคดโกงหักหลังเอาเปรียบอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณเหมือนกับคุณตั้งเกราะป้องกันตัวเองค่อนข้างละเอียดมากขึ้น คุณก็เลยไม่ไว้ใจใครง่ายๆ มาดูโชคลาภหน่อย พอจะมีไหมคะโชคลาภชาวตุล The High Priestess อืมเจ็ดเหรียญ <laughs> แล้วก็ The Star โชคลาภจากการเสี่ยงยังไม่เด่นนะคะสมบัติต่างๆที่คุณได้มาได้มาจากการสะสมของคุณเอง ได้มาจากการเก็บหอมรอมริบจากจากคุณเอง ได้มาจากการประหยัดอดออมของตัวคุณเองนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพไม่ถึงกับดีมากไม่ถึงกับแย่ด้วยนะคะ คือไม่สบายบ้างพบหมอพบแพทย์เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้มีอาการอะไรร้ายแรง ก็อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายบ้างนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับระบบน้ำระบบของเหลวในร่างกาย ระบบเลือดระบบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีการรีแลกซ์ร่างกายสักหน่อย แบบ refresh ร่างกายกันหน่อยนะคะ สปาไปนวดหรือไปอะไรที่มันได้ผ่อนคลายสมองได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าเนี่ยเพราะว่าคุณใช้ร่างกายเปลือง <laughs> คุณใช้ร่างกายเปลือง ใช้สมองเปลือง คือมันมันเพลียมันล้าอะไรอย่างเงี้ย ชาวลัคนาตุลราศีตุลนะคะ คร่าวๆอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด อาจจะไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะคะไม่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันละกัน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ